เกิดใหม่เพื่อไขชะตา บทที่สามสิบเจ็ด วันแต่งงานของฟู่ติ้งคือวันที่สิบเดือนห้า เมืองซิ่นตูอยู่ห่างจากเมืองหลวงห้าร้อยกว่าลี้ ถ้าใช้ม้าดีเร่งเดินทางก็ใช้เวลาสามชั่วยาม แต่ถ้านั่งรถม้าวันเดียวสามารถเดินทางได้แค่ร้อยกว่าลี้ ดังนั้นฟู่ผินเหยียนจึงให้เฉียวซื่อออกเดินทางในวันที่สิบห้าเดือนสี่ พักผ่อนในเมืองหลวงหลายวัน แล้วก็ฉลองเทศกาลตวนอู่พอดีเฉียวซื่อตัดใจจากสามีไม่ได้ ยิ่งไม่อาจตัดใจจากบุตรชายสุดที่รัก การไปครั้งนี้ใช้เวลาถึงหนึ่งเดือนกว่า ไม่เช่นนั้น เจ้าก็พากวนเกอเอ๋อไปด้วยเถอะ ตั้งแต่เขาไปประจำการต่างถิ่น เพราะรับราชการที่เจียงหนาน ภูเขาสูงหนทางไกล ลูกทั้งหลายก็โตขึ้นตามลำดับ ไม่ได้กลับเมืองหลวงสิบกว่าปีแล้ว ครั้งนี้ทายาทคนโตของสกุลฟู่แต่งงาน พวกเขาก็อยู่เมืองซิ่นตู เขามีงานราชการติดพัน ไม่อาจไปได้ แต่ไม่ว่าอย่างไร ภรรยาก็ต้องไปดูหน้าสะใภ้คนใหม่เฉียวซื่อจูบใบหน้าเล็กๆที่หลับสนิทของบุตรชาย ส่ายหน้าเอ่ย ไม่พาไป กวนเกอเอ๋อเด็กเกินไป หนทางขรุขระลำบาก พวกเราผู้ใหญ่ทนได้ แต่เขาจะทนได้อย่างไร ยายต้องลำบากเด็กด้วย ข้าแค่กลัวว่าเขาจะคิดถึงข้า ดึกดื่นร้องไห้ขึ้นมาจะทำอย่างไร ยังมีหวันหวันอยู่ เจ้าอย่าลืมว่าตอนนั้น หวันหวันดูแลส่วนส่วนอย่างไร ไม่ด้อยไปกว่าเจ้าเลยเจ้าวางใจเถอะ พวกเราจะต้องดูแลกวนเกอเอ๋อให้ดี ฟู่ผินเหยียนกอดนาง นึกถึงบุตรสาวคนโตที่อ่อนโยนรู้งาน เฉียวซื่อก็รู้สึกดีขึ้นเล็กน้อย เช็ดน้ำตาวางบุตรชายลงที่หัวเตียง หันมาซุกตัวกับอกสามี แล้วท่านเล่า พวกเราแยกจากกันนานเพียงนี้เป็นครั้งแรก ท่านจะฉวยโอกาสที่ข้าไม่อยู่บ้าน ไปหาหญิงอื่นหรือไม่ฟู่ผินเหยียนหัวเราะอย่างอับจน พลิกกายทับนาง จูบนางพลางเอ่ยเสียงต่ำ เช่นนั้นคืนนี้ พวกเราก็นำจำนวนของทั้งเดือนมาทำให้เสร็จในคืนนี้ เจ้าทำให้ข้าหมดสิ้นเรี่ยวแรงแล้วค่อยไป คงวางใจได้แล้วสินะ ลูกห้าคน มีสี่คนที่รู้ความแล้ว เขาจะไปแตะต้องคนอื่น เพียงเพราะความปรารถนาชั่วครู่ได้อย่างไร ทำให้ภรรยาเสียใจ ลูกๆกล่าวโทษเขาหรือ เพียงแค่เดือนเดียว เทียบกับตอนนางตั้งครรภ์สิบเดือนแล้วนับเป็นอะไรได้ใกล้ถึงช่วงจากลา สองสามีภรรยาย่อมอ้อยอิ่งอาลัยอาวรณ์กัน ทางฝั่งเรือนไหถัง ฟู่หลงก็ตื่นเต้นนอนไม่หลับ คุยกับฟู่วันต่อ พวกเราไปแล้ว พี่สาวจะคิดถึงพวกเราหรือไม่ ฮ่า ถ้าท่านไปด้วยได้ก็คงจะดี ระหว่างทางยังสามารถแอบดูพี่เหลียงได้ เจ้าหุบปากเถอะ ฟู่หวันพลิกกายเข้าไปด้านใน เอ็ดน้องสาวเสียงเบา ส่วนส่วนเด็กกว่าเจ้ายังไม่เห็นเป็นเหมือนเจ้าเลย เมื่อก่อนพวกเราก็เคยออกเดินทางไกลแล้ว มีอะไรน่าดีใจกัน ตอนนั้นใครบ่นเรื่องรถม้าโคงเคงกัน ฟู่หลงนิ่วหน้าขึ้นมา นางชอบไปเมืองหลวง แต่เมื่อคิดถึงการที่ต้องนั่งรถม้ากระแทกโคงเคงไปสี่ห้าวัน ระหว่างทางก็ปลดทุกข์อะไรไม่สะดวก ในใจก็หวาดกลัวขึ้นมา มองเพดานเตียงเอ่ย ถ้าข้าบินได้ก็คงจะดี ฟู่หวันถูกนางแหย่จนหัวเราะออกมา หันมามองน้องสาวจอมโง่ของตนเอง เจ้านึกว่าบินแล้วจะไม่เปลืองแรงหรือ ถ้าต้องบินต้านลมขึ้นมา ร่างน้อยๆอย่างเจ้าเจอลมแรงสักนิด ก็โดนพัดกลับมาแล้ว พูดถึงรูปร่างแล้ว ฟู่หลงก็ลอบยิ้ม ก็ยังดีกว่าพี่สาว เนื้อบนร่างของพี่สาวออกจะเยอะเพียงนั้น หนักอึ้งจนกลัวว่าจะบินไม่ขึ้นแล้วในบรรดาพวกนางสามพี่น้อง ร่างกายของพี่สาวเปลี่ยนแปลงเร็วที่สุด ส่วนนั้นอวบอิ่มตั้งแต่อายุสิบสาม หน้าอกของนางโตช้า หลังจากปักปิ่นแล้วค่อยโตขึ้น น้องสาวร่างกายสูงโปร่ง เอวบางขายาว แต่หน้าอกก็ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่ มีความทรงจำของการแต่งงานสองครั้งในชาติก่อน คำพูดในบ้านของฟู่หลงจึงไม่มีการยั้งปาก ฟู่หวันกลับเป็นคุณหนูใหญ่ที่ยังไม่ได้ออกเรือน ได้ยินน้องสาวเอ่ยวาจาลามกเช่นนี้ ก็โมโหขึ้นมา ลุกขึ้นมาถามฟู่หลงหน้าเครียดว่านางได้อ่านหนังสืออย่างว่าหรือไม่ ฟู่หลงรู้ตัวว่าพลั้งปากไป ก็ไม่อาจพูดจาเหลวไหลอีก ดึงผ้าห่มขึ้นแกล้งทำเป็นหลับ ทำเช่นนี้ก็ยังหลบไม่พ้น วันรุ่งขึ้น ฟู่หวันลากน้องสาวกลับเรือนฝูฉีแต่เช้า พลิกกล่องเปิดตู้ตรวจสอบว่านางซ่อนหนังสือไม่ดีเอาไว้หรือไม่ ฟู่หลงไหนเลยจะมีหนังสือลามกอยู่ แต่นางซ่อนป้ายหยกของสุยจิ้นไว้ ดังนั้นจึงตกใจจนเหงื่อออก โชคดีที่ครั้งนี้นางซ่อนป้ายหยกไว้ในชั้นที่สองของกล่องเครื่องประดับ เมื่อฟู่หวันหยิบกล่องขึ้นมา เปิดดูแล้วเห็นในนั้นเป็นป้ายหยกที่น้องสาวเก็บมาตั้งแต่เด็ก ก็วางทิ้งไว้อีกด้าน ไม่ได้พลิกดูให้ละเอียด พี่สาวใส่ความคน ข้าจะไปฟ้องพี่เหลียง เมื่อมั่นใจแล้ว ฟู่หลงก็ลงโทษพี่สาวกลับ ฟู่หวันละอายใจ หน้าแดงปล่อยให้น้องสาวล้อเลียนไป ขณะที่คนในครอบครัวกำลังกินข้าวเช้าอย่างหดหู่ เพราะต้องจากลากันอยู่นั้น เหลียงทงก็มาเยือน เฉียวซื่อให้คนเชิญเหลียงทงเข้ามาห้องโถง กล่าวกับฟู่หวันที่ลุกขึ้นหมายจากไป ช้าเร็วก็จะเป็นครอบครัวเดียวกัน ใหญ่ต้องเลี่ยงข้อครหามากมายเพียงนั้น เจ้ากินข้าวไปดีๆเถอะ ลูกเขยจะไปช่วงชิงอนาคต จะต้องให้ของหวานกระตุ้นเขาหน่อย ฟู่หวันลังเลอยู่บ้าง ฟู่หลงยื่นมือดึงนางกลับที่นั่ง ตอนที่เหลียงทงเดินเข้ามา ดวงตาก็กวาดไปที่โต๊ะกินข้าว เห็นใบหน้าแดงเล็กน้อยของคู่มั่น ฝ่ามือก็ชื้นเหงื่อขึ้นมา มาเช้าเพียงนี้กินข้าวแล้วหรือ เพิ่มกับข้าวอีกชุดให้เจ้าดีหรือไม่ เฉียวซื่อพอใจกับว่าที่ลูกเขยในอนาคตมาก ถามเขาอย่างรักใคร่ กินแล้วกินแล้ว ท่านป้าไม่ต้องห่วงข้า เหลียงทงรีบเอ่ย เฉียวซื่อพยักหน้า เห็นบุตรชายคนเล็กเบิกตาโต มองเหลียงทงอย่างประหลาดใจ ก็ยิ้มพลางวางเขาลงพื้น ให้เขาไปเล่นกับเหลียงทง กวนเกอเอ๋อไม่กลัวคนแปลกหน้า ตรงไปหาเขาจริงๆ เหลียงทงอุ้มเด็กน้อยมาวางบนตักได้อย่างง่ายดาย มองใบหน้าเนียนนุ่มของกวนเกอเอ๋อ คิดว่าปีหน้าตนเองก็อาจจะได้บุตรชายน่ารัก เฉลียวฉลาดเช่นนี้ สายตาก็มองไปที่ฟู่วัน ฟู่วันก็แอบมองเขาอยู่ เมื่อสายตาสบกัน นางก็นั่งไม่ติดที่ ทิ้งตะเกียบเพ่นพรวดกลับห้องทันที เหลียงทงมองคู่มั่นวิ่งหนีไปตาละห้อย ใจปิดปิวตามนางไป ฟู่ผิงเหยียนกระแอมไอ วางตะเกียบลง บ้วนปากแล้วก็พาเหลียงทงกับฟู่เฉินไปห้องหนังสือ กำชับเรื่องราวต่างๆ ก่อนออกเดินทาง โดยเฉพาะกับฟู่เฉิน ข้ามอบมารดากับน้องสาวสองคนให้เจ้าดูแล ถ้ามีคนรังแกพวกนาง เจ้าสามารถขวางได้ก็ขวาง หากขวางไม่ได้ก็อย่าวู่วาม ยอมทนไว้ดีกว่าให้คนเก็บไปนินทา ทำลายชื่อเสียงของสกุลพวกเรา จำไว้ว่าต้องวางแผนระยะยาว ตอนเด็กพี่ใหญ่ดีต่อเขามาตลอด ไม่ได้ข่มเหงรังแก เพราะเขาเป็นบุตรที่เกิดจากอนุ แต่ฮูหยินผู้เฒ่าไม่ชอบเขา มักมีเรื่องทะเลาะกันเล็กน้อยเสมอ ฟู่ผินเหยียนเชื่อว่าภรรยาเฉลียวฉลาดรับมือได้ แต่ก็ไม่วางใจเต็มที่เท่าไหร่ ลูกจะจดจำคำสอนท่านพ่อไว้ ฟู่เฉินกล่าวอย่างแน่วแน่ เฉียวซื่อพาบุตรสาวสองคนขึ้นรถม้าอย่างอาลัยอาวรณ์ เหลียงทงกับฟู่เฉินขี่ม้าขนาบคุ้มครองด้านข้าง พวกเขาไปทางถนนหลวง หยุดพักที่จุดพักม้า เมื่อพบฮูหยินของขุนนางคนอื่น พออีกฝ่ายได้ยินว่าพวกเขาเป็นคนของจวนจิ่งหยางโห ท่าทางก็ดูเกรงใจขึ้นมาสามส่วน เฉียวซื่อกลัวว่าบุตรสาวสองคนจะไม่เข้าใจ ก็เอ่ยอธิบายอย่างจริงจัง พี่สาวคนโตของพวกเจ้าเป็นชายารองของรัชทายาท อนาคตดียิ่ง ปัจจุบันลุงใหญ่ของพวกเจ้าก็เป็นขุนนางขั้นสามของศาลต้าลี ดังนั้นพวกเราก็เลยพลอยได้หน้าไปด้วย ภายหน้าเมื่อรัชทายาทขึ้นครองราชย์อย่างน้อยชายารองก็ต้องได้ตำแหน่งพระสนมสักตำแหน่ง ขอเพียงไม่เกิดเหตุเปลี่ยนแปลงใดๆ วันเวลาอันรุ่งโรจน์ของสกุลฟู่ก็รอคอยอยู่ข้างหน้า เฉียวซื่อไม่ได้คิดเกาะบารมีฝ่ายในท่านใหญ่ น้ำเสียงจึงไม่ได้มีแววทะนงลำพองใจ นางแค่ต้องการเตือนพวกบุตรสาวถึงสถานการณ์ของสกุลฟู่ เวลาไปเป็นแขกแล้วมีคนมาประจบสอพอ พวกบุตรสาวจะได้เดาถึงสาเหตุของอีกฝ่ายได้ มีคนดูเหมือนจะรังแกคนโดยไร้สาเหตุ แต่สาเหตุอาจจะเป็นเพราะอยู่คนละจุดยืนก็เป็นได้ ฟู่สวนลอบจำไว้ ส่วนฟู่หลงกลับรู้สึกสับสนวุ่นวายใจขึ้นมา อีกไม่กี่ปี รัชทายาทก็จะก่อกบฏ ทั้งจวนไม่เหลือใครรอดสักคน แต่ญาติผู้พี่ของนางไม่ได้อยู่ถึงเวลานั้น ตอนตั้งครรภ์บุตรสาวได้สะดุดล้ม หนึ่งศพสองชีวิต เหลือเพียงบุตรชายตัวน้อยไว้เท่านั้น ฟู่หลงเคยพบหน้าพี่สาวคนโตไม่กี่ครั้ง ย่อมไม่รู้สึกผูกพันอะไรมาก แค่เศร้าโศกไปสองสามวัน ภายหลังคู่ปรับของนาง คุณหนูสี่ฟู่เป่า ที่ชอบเยาะเย้ยนางว่าเป็นอนุ ก็ได้เป็นชายารองของรัชทายาท ฟู่หลงเบิกบานใจไปได้สักพัก คิดไม่ถึงว่าข่าวการตายของฟู่เป่าจะมาถึงอย่างรวดเร็ว ฟู่หลงไม่รู้สึกดีเลยสักนิด ฟู่เป่าก็แค่หญิงยโสเท่านั้น ย้อนคิดดูแล้วก็เพียงทะเลาะกับนางตรงๆ เพราะเรื่องเล็กน้อยเท่านั้น ฟู่หลงรำคาญ แต่ก็ไม่ได้เกลียดนาง สาวน้อยหัวสูงเอาแต่ใจผู้นั้น พลันตายกระทันหัน ฟู่หลงกินข้าวไม่ลงไปหลายวัน นางเป็นอนุของซู่อ๋อง ไม่อาจกลับจวนได้โดยง่าย ท่านแม่คงจะรู้ว่านางกังวลใจ จึงส่งคนมาปลอบโยนทว่ามารดารายงานแต่เพียงข่าวดีเท่านั้น ไม่เคยรายงานข่าวร้าย แค่เอ่ยว่าฟู่เป่าป่วยตายด้วยโรคร้ายเท่านั้น ฟู่หลงไม่เชื่อ อยู่ว่างๆก็เลยคาดเดาไปเรื่อยเปื่อย คิดไปคิดมาก็รู้สึกว่าวังรัชทายาทจะต้องมีสตรีใจคออำมหิตอยู่แน่ ฟู่เป่าร่าเริงสดใส อยู่ดีๆก็มาตายได้อย่างไร ส่วนพี่สาวคนโต ทั้งที่รู้ว่าตนเองท้อง เหตุใดจึงไม่ระวัง เหยียบน้ำแข็งลื่นล้มได้ แผนการที่ซ่อนไว้ใต้ราชวังหรูหราเหล่านั้น มีแต่ทำให้ฟู่หลงเย็นวาบไปทั้งร่าง นางนึกถึงการตายของตนเองขึ้นมา วันนั้นในงานเลี้ยงชมดอกโบตัน มีคนผลักนางตกน้ำ เพียงแค้นที่ตอนนั้นในสายตาของนางมีแต่ฮ่องเต้องค์ใหม่ ไม่ได้สนใจว่าคนที่มาชมดอกไม้มีใครบ้าง แต่คนที่สามารถไปชมสวนมู่ตานในตอนนั้นได้ จะต้องเป็นกลุ่มสตรีจากสกุลขุนนางสูงศักดิ์ ชาตินี้นางจะระมัดระวังตัวไว้เงียบๆ ถึงแม้จะจับนางผู้นั้นไม่ได้ แต่ก็จะไม่ให้โอกาสอีกฝ่ายทำร้ายตนเป็นอันขาด เดินทางลำบากมาหลายวัน ในที่สุดคนทั้งหมดก็มาถึงเมืองหลวงในวันที่สามสิบ นอกประตูทางใต้ ฟู่ติ้งซื่อจื่อของจวนจิ่งหยางโห พาบ่าวไพร่มารอรับนานแล้ว เมื่อเห็นรถม้าหลายคันแล่นมาแต่ไกล เขาเพ่งมองไปจนเห็นเด็กหนุ่มที่คุ้นเคยดีข้างรถม้า พลันยิ้มออกมา กระตุ้นม้าขึ้นไปรับ เจิ้งถัง ในที่สุดพวกเจ้าก็มาแล้ว ให้พี่ใหญ่รอนานแล้ว ฟู่เฉินตอบกลับเสียงดัง พลิกกายลงจากม้า สารถีไม่ต้องให้เขาสั่ง ก็หยุดรถม้าทันที ปีนี้ฟู่ติ้งอายุสิบเก้าปี แก่กว่าฟู่เฉินสองปี ตอนนี้เป็นนายกองร้อยในวัง มีตำแหน่งเป็นขุนนางขั้นหก นับว่ามีผลงานโดดเด่น ตั้งแต่เด็กเมื่อเทียบกับบรรดาลูกหลานสกุลสูงศักดิ์ทั้งหลาย ที่กินดีอยู่ดีรักความสบาย ไม่แสวงหาความก้าวหน้า ปีที่แล้วฟู่เฉินเข้าเมืองหลวงมาส่งของขวัญปีใหม่ ฟู่ติ้งรู้ว่าฟู่เฉินเป็นยุทธ จึงขอประลองกับฟู่เฉิน ถึงกับยากตัดสินแพ้ชนะได้ ฟู่ติ้งได้รับการอบรมสั่งสอนอย่างเข้มงวด ตั้งแต่เด็ก บิดาก็สอนเขาว่าพี่น้องกลมเกลียวช่วยเหลือกัน จึงจะเป็นหลักการที่ถูกต้อง ทั้งยังหยิบยกตัวอย่างสกุลที่ทะเลาะวิวาทจนล่มจมในช่วงหลายปีนี้มาประกอบ ก่อนหน้านี้ข้างกายของฟู่ติ้งมีแค่น้องชายร่วมมารดาไม่รู้สึกอะไรมากนัก ประลองกับฟู่เฉินแล้วจึงค่อยเข้าใจถึงหลักการนี้อย่างถ่องแท้ สองพี่น้องต่างมีฝีมือ ร่วมแรงกันจะทำให้ความสำเร็จรุดหน้า ถ้าต่อสู้กันขึ้นมาก็เหมือนกับเสือสองตัวกัดกัน ต่อให้ชนะก็ต้องได้รับบาดเจ็บสาหัส ถึงตอนนั้นคิดจะฟื้นคืนกำลังอีกครั้ง ก็ต้องดูว่าหมาป่ารอบข้างจะยินยอมหรือไม่ ดังนั้นฟู่ติ้งจึงให้ความสำคัญกับฟู่เฉินมาก ฟู่ติ้งดูแลเขา ฟู่เฉินก็เคารพพี่ชายเช่นกัน แนะนำว่าที่น้องเขยเหลียงทงให้เขารู้จัก คนทั้งสามสนทนาตามมารยาทครู่หนึ่ง ฟู่ติ้งก็หันมาที่หน้ารถม้า คารวะผ่านม่านรถอย่างนอบน้อม อาสะใภ้กับน้องสาวทั้งสองต้องลำบากเดินทางไกลมาร่วมงานแต่งงานของสิงจือ สิงจือละอายใจยิ่งนัก สิงจือเป็นชื่อเล่นของฟู่ติ้ง เฉียวซื่อเลิกม่านรถขึ้นครึ่งหนึ่ง ฟู่ติ้งได้ยินความเคลื่อนไหวก็เงยหน้าขึ้น ตอนนั้นท่านโหผู้เฒ่าเป็นบุรุษรูปงามหายากของเมืองหลวง บุตรชายสามคนล้วนมีท่วงท่าหน้าตาสง่างาม บุตรชายคนโตฟู่ผินชวน มีท่วงท่าความเป็นบัณฑิตน้อยกว่าฟู่ผินเหยียน แต่มีความห้าวหาญมากกว่าสามส่วน โดยรวมแล้วทั้งสองสูสีไม่แตกต่างกัน แต่ใบหน้าของฟู่ติ้งมีส่วนคล้ายคลึงกับบิดาเขาประมาณหกส่วน เฉียวซื่อเห็นแล้วก็รู้สึกเหมือนได้พบฟู่ผินชวนในวัยเยาว์ขึ้นมา พริบตาเดียวลูกของพวกเขาก็โตเพียงนี้แล้ว วันเวลาผ่านไปรวดเร็วยิ่ง สิงจือเกรงใจไปแล้ว เจ้าเป็นทายาทคนโตของสกุลฟู่ บัดนี้จะแต่งภรรยาแล้ว อาสะใภ้ดีใจยิ่งนัก จะบ่นว่าเหนื่อยได้อย่างไร มีแต่น้องสาวสองคนของเจ้า ที่อายุอย่างน้อยนั่งไม่ติดที่ พวกเรากลับจวนก่อน แล้วค่อยสนทนากัน เฉียวซื่อยิ้มน้อยๆ เอ่ยเสียงอ่อนโยน ฟู่ติ้งมองไปข้างกายของเฉียวซื่อ พี่ใหญ่ ฟู่หลงเรียกเขาเสียงหวาน ฟู่สวนก็เผยรอยยิ้มเกรงใจออกมา เป็นครั้งแรกที่ได้พบญาติผู้น้องทั้งสอง ทั้งยังงดงามโดดเด่นเช่นนี้อีก ฟู่ติ้งอึ้งไปครู่หนึ่ง อดไม่ได้ที่จะเอ่ยเสียงอ่อนโยนลง น้องสาม น้องหก ลำบากแล้ว พวกเราจะกลับจวนกันเดี๋ยวนี้พูดถึงความโอ่อ่าแล้ว ในเมืองหลวงที่ราคาที่ดินแพงมหาศาล จวนจิงหยางโห มีขนาดใหญ่โตกว่าสกุลสูงศักดิ์อื่นมาก ตอนนั้นท่านโหผู้รับบรรดาศักดิ์คนแรก ติดตามปฐมจักรพรรดิออกรบทั่วเหนือใต้ สร้างผลงานทางการรบยิ่งใหญ่ เมื่อราชสำนักสงบแล้ว ก็ถึงเวลามอบรางวัลให้ตามผลงาน ปฐมจักรพรรดิเห็นจำนวนคนในสกุลฟู่มีมาก จึงพระราชทานจวนใหญ่ให้เป็นรางวัล น่าเสียดายที่ผ่านมาหลายสมัยแล้ว วันนี้อำนาจของจวนจิงหยางโหไม่เหมือนวันวาน กระทั่งคนก็ยังลดน้อยไปมาก สามพี่น้องฟู่ผินชวน คนที่สามตายไปนานแล้ว ฟู่ผินเหยียนประจำอยู่ต่างถิ่น ไม่ได้กลับมาหลายปี เรือนใหญ่โตก็ว่างเปล่าหลงเหลงอย่างเห็นได้ชัด แต่คนน้อยก็มีข้อดี คนน้อยพื้นที่กว้าง ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่มีที่อยู่หลังจากฟู่ผินเหยียนได้เป็นผู้ครองเขตของจี้โจวแล้ว ฟู่ผินชวนเห็นว่าช้าเร็ว ฟู่ผินเหยียนก็ต้องได้เข้าเมืองหลวง ตำแหน่งขุนนางย่อมไม่ต่ำต้อย จึงปรึกษากับฮูหยินผู้เฒ่า ซ่อมแซมเรือนฝั่งตะวันตกตะวันออกใหม่ทั้งหมด ฝั่งตะวันออกให้ครอบครัวฟู่ผินเหยียนอยู่ เป็นเรือนใหญ่ที่มีทางเข้าห้าทาง ภายหน้าเมื่อฟู่เฉินฟู่กวนสองพี่น้อง แต่งภรรยามีบุตรอยู่ด้วยกันแล้วจะได้ไม่อึดอัดเกินไป ส่วนเรือนฝั่งตะวันตกมีเพียงฮูหยินสามสองแม่ลูกอยู่ ไม่จำเป็นต้องซ่อมแซม แต่ฟู่ผินชวนกลับวางแผนไว้ว่า ตอนนี้บุรุษในบ้านมีน้อย ภายหน้าถ้ามีหลานชายมากแล้ว จะต้องยกคนหนึ่งให้ช่วยสืบสกุลต่อจากในท่านสาม ซ่อมเรือนต้องใช้เงินจำนวนมากฮูหยินผู้เฒ่าไม่ยินยอม ในใจฮูหยินใหญ่หลินซื่อก็ไม่เห็นด้วย จนปัญญาที่หลังจากฟู่ผินชวน สืบทอดบรรดาศักดิ์โหแล้ว ก็มีอำนาจน่าเกรงขามขึ้นทุกวัน เรื่องนี้ก็สมเหตุสมผล พวกนางสองคนได้แต่ฟังคำสั่งเขา ตอนเริ่มซ่อมแซม ฟู่ผินชวนก็ส่งพ่อบ้านของเรือนด้านหน้า ไปจับตาดู ขอเพียงมีคนอู้งานทำงานส่งๆ ก็จะถูกลงโทษโบยทันที ดังนั้นเมื่อพวกเฉียวซื่อเข้ามาที่เรือนฝั่งตะวันออกของจวนโหจึงเห็นเรือนที่เกือบใหม่เอี่ยมหลังหนึ่งรออยู่ฟู่ติ้งตามคนทั้งหลายเข้ามาที่ห้องโถงหันมาเอ่ยกับเฉียวซื่อ ท่านย่าบอกว่าอาสะใภ้กับพวกน้องสาวเดินทางลำบากมาให้พวกท่านพักผ่อนก่อนไม่ต้องรีบร้อนไปคารวะ หลายปีมานี้ท่านป้ายังคงเอ็นดูข้าเหมือนเดิมเอาเถอะสิงจือกลับไปก่อนพวกเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วจะรีบตามไปไม่ได้พบกันสิบกว่าปีถ้าไม่ใช่เพราะใบหน้าเปื้อนฝุ่นขมุกขมอมพวกเราคงจะต้องรีบตรงไปเรือนหลักทันทีเฉียวซื่อยิ้มพลางเอ่ยปากเฉียวซื่อเป็นหลานสาวแท้ๆของฮูหยินผู้เฒ่าถึงแม้จะเกิดจากอนุภรรยาเฉียวซื่อแต่งออกไปแล้วก็ยังเรียกนางว่าท่านป้าเหมือนเดิมเพื่อแสดงความใกล้ชิดฟู่ติ้งยิ้มรับหมุนกายขออำลาไปฟู่เฉินกับเหลียงทงออกไปส่งเขาด้วยกันเมื่อคนทั้งสองกลับมาแล้วเฉียวซื่อก็เอ่ยกับเหลียงทง เจ้าอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกันเจิ้งถังจะได้มีเพื่อนเรื่องซื้อเรือนไม่ต้องรีบร้อนพวกเจ้ายังไม่คุ้นเคยกับคนและพื้นที่ในเมืองหลวงอย่าได้ถูกคนอื่นหลอกเอากลับมาแล้วข้าจะไหว้วานคนให้ไปเชิญนายหน้าที่น่าเชื่อถือได้มาช่วยดูลูกเขยตั้งมั่นว่าจะเข้ารับราชการในเมืองหลวงเช่นนั้นก็ต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งไม่อาจอยู่ที่บ้านภรรยาได้ตลอดตัวนางไม่ได้คิดอะไรแต่กลัวคนอื่นจะเก็บไปนินทาสกุลเหลียงก็คงไม่อยากเอาเปรียบนางตอนมาก็ได้มอบตั๋วเงินสำหรับซื้อเรือนให้เหลียงทงไว้แล้วเรือนหลังนี้จะเป็นบ้านในเมืองหลวงของลูกสาวและลูกเขยเฉียวซื่อย่อมต้องทุ่มเทใส่ใจ เหลียงทงหัวเราะตลอดทางมานี้แม่ยายปฏิบัติกับเขาไม่ต่างอะไรกับฟู่เฉินทำให้เขารู้สึกสบายใจยิ่งหลังจากกำหนดเวลาที่จะมาพบกันแล้วเฉียวซื่อก็สั่งให้สองพี่น้องสกุลฟู่รีบไปล้างหน้าบ้วนปากเปลี่ยนเสื้อผ้าฮูหยินผู้เฒ่าผู้เสียหน้าฟังที่จริงเป็นเพราะไม่อยากพบนางจึงไม่รีบเรียกนางไปหาถ้าเฉียวซื่อชักช้าไม่ยอมไปจริงๆพรุ่งนี้ทั่วเมืองหลวงก็จะมีข่าวลือแพร่ออกไปว่านางอวดดีไม่เคารพแม่สามี สองเคอผ่านไปคนทั้งหลายก็มาพบกันที่ห้องหลักเฉียวซื่อพิศมองตามลำดับเห็นเด็กหนุ่มสองคนคนหนึ่งหล่อเหลาเกี้ยงเกาอีกคนสูงใหญ่ดูหนักแน่นมั่นคงท่วงท่าภายนอกของพวกบุตรสาวก็เหมาะสมจึงค่อยเดินไปยังเรือนหลักฟู่เฉินกับเหลียงทงไปคารวะฟู่ผินชวนที่หยุดพักราชการพอดีที่เรือนด้านหน้าเฉียวซื่อพาพวกบุตรสาวไปหาฮูหยินผู้เฒ่าที่โถงอู่ฝู ณโถงอู่ฝู คนทั้งหลายของจวนจิ่งหยางโหต่างมารวมตัวกันแทบจะพร้อมหน้า ฮูหยินผู้เฒ่านั่งอยู่บนตั่ง ข้างตั่งมีสาวน้อยรูปงามคนหนึ่งนั่งคุยกับนางอยู่ วันนี้ท่านย่าคงดีใจมากนะเจ้าคะ ป้ารองพาหลานสาวสองคนมาคารวะท่าน มิน่าเล่า เช้านี้ท่านจึงกินโจ๊กเพิ่มอีกครึ่งชาม ฮูหยินผู้เฒ่ายิ้มอย่างอ่อนโยน ลูบศีรษะหลานสาว มองไปที่หลานสาวอีกสองคนที่นั่งอยู่ข้างกายมารดาพวกนาง ประเดี๋ยวจะมีพี่น้องเพิ่มขึ้นอีกสองคน พวกเจ้าก็มีเพื่อนเล่นแล้ว พวกนางเพิ่งมาเมืองหลวงครั้งแรก พวกเจ้าต้องต้อนรับให้ดี เล่นด้วยกันให้มากหน่อย ว่างๆก็พาพวกนางไปเที่ยวชมรอบเมืองหลวง
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ